You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเค มาต่อกันสำหรับ HANA สวัสดีครับทัน
สวัสดีครับพี่บอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
โอเค
ครับ ก็สำหรับตัว HANA นะครับ เรามีการ downgrade จาก Outperform เป็น Neutral แล้วก็มีการปรับ ราคาเป้าหมายลงจาก 85 บาทเป็น 50 บาทนะครับ เพื่อสะท้อน การปรับประมาณการกำไร แล้วก็การ Derate Valuation นะครับ เมื่อวานนี้มีประชุมนักวิเคราะห์นะครับ ซึ่งโทนเนี่ยออกมาเป็น Negative นะครับ เป็นลบนะครับ แล้วก็Analyst ก็ค่อนข้าง concern กันเรื่องของ ธุรกิจใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสรุปประเด็นให้ฟังสัก คร่าวๆแล้วกัน 4 ประเด็น
ได้
นะครับ ประเด็นแรกคือว่าไอ้ตัว extra loss เรียกว่าอะไร ขาดทุนพิเศษที่เกิดขึ้นใน quarter 4 ที่มีการ write down ตัว investment เนี่ย ตรงนี้คิดว่า going forward น่าจะไม่มีนะครับ เพราะว่า write down ออกไปหมดแล้วนะครับก็คือไม่มีเหลือละ
อืม
ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็น one time นะครับ แต่ว่าที่ concern กันหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการขาดทุนของธุรกิจใหม่นะครับ ตัว PMS นะครับ ที่อยู่ในเกาหลีใต้ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย management guide ว่าปีนี้น่าจะขาดทุนประมาณ 600 ล้านนะครับ ซึ่งค่อนข้างสูงมาก เพราะว่าถ้าเราดู ฐานกำไรของ HANA เนี่ยอยู่แค่ประมาณ 2,000 กว่าล้านแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น 600 ล้านจาก 2,000 กว่าเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะมีนัยสำคัญมากๆนะครับ ซึ่งขาดทุนเนี่ยหลักๆมาจากพวก overhead cost นะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอ้ธุรกิจใหม่มันยังไม่ได้เริ่มผลิตนะครับ ยังไม่มีเครื่องจักร แต่ว่ามีการจ้างคนมาแล้ว มีการ สร้าง building มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในพวก cost พวกนี้ที่เกิดขึ้น เขาก็ เหมือนกับ capitalize ไว้ แล้วก็ ตัดจำหน่ายออกมาเป็น expense นะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้ เยอะหน่อย แล้วก็พอ quarter 4 ที่มีการเริ่มผลิตจริงๆเนี่ย ก็คาดว่าขาดทุนน่าจะลดลงนะครับ เรื่องที่ 3 คือว่าตัวแผนการขยายกำลังการผลิตของธุรกิจเดิมเนี่ย มีการ delay แล้วก็มีการลดแผนลง ตอนแรกเนี่ยของ HANA จะขยายที่โรงงานที่อยุธยา ประมาณ 15% นะครับ ซึ่งจะเข้ามา quarter 1 ซึ่งอันนี้ยังเข้า quarter 1 อยู่แต่ อาจจะเลื่อนนิดหน่อยจากต้น quarter เป็นปลาย quarter ส่วนที่มีการลดกำลังการขยายเนี่ยคือที่จีนนะครับ ที่ก่อนหน้านี้วางแผนว่าจะ double capacity นะครับ กลายเป็นเหลือแค่เพิ่มประมาณ 30% นะครับ แล้วค่อยๆทำเป็นเฟส แล้วก็ไปเพิ่ม 100% ตอนกลางปีหน้า เพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำให้ growth ของ รายได้เนี่ยลดน้อยลงนะครับแล้ว margin ก็น่าจะกระทบด้วย ข้อ 4 คือว่า HANA เนี่ยจะเข้าสู่เฟสการลงทุนอีกทีนะครับเพราะว่าถ้าเราดูก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี 15 ถึง 20 เนี่ย HANA มีการลงทุนแค่ประมาณปีละ 1,000 ล้านบาทบวกลบ นะครับแต่ว่าพอปีที่แล้วปี 2021 เนี่ยลงทุนไป 4,000 ล้าน เพราะว่าต้องไปลงทุนเพื่อขยายตัวธุรกิจใหม่นะครับในขณะที่ปี 2223 เนี่ยน่าจะลงทุนอีกปีละประมาณ 3,000 กว่าล้าน นะครับเพื่อซื้อเครื่องจักรนู่นนี่นั่น ซึ่ง ก่อนหน้านี้ตลาดเรา มองว่า HANA เนี่ยเป็นตัวที่ cash flow ค่อนข้างดีนะครับและเป็น cash cow เพราะว่ามี reserve cash อยู่ประมาณเกือบหมื่นล้านนะครับซึ่งถ้าหารต่อหุ้นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก11 บาทนะครับซึ่งเป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้ว นะครับ แต่ว่าพอปีที่แล้วที่มี raw material shortage ตู้คอนเทนเนอร์ shortage มันทำให้ working cap ของเขามันบวมนะครับ cash มันก็ลดลงจากประมาณหมื่นล้านเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 6,000 ล้านนะครับ แล้วก็ going forward ในปี 2023 เนี่ยเราคิดว่า cash flow มันจะเป็นติดลบ เพราะว่ามีการลงทุนเยอะ เพราะฉะนั้น HANA จากที่เป็น cash cow เนี่ยอาจจะไม่ใช่ละนะครับจะเป็นหุ้นที่เข้าสู่ช่วงการลงทุน ซึ่งความเสี่ยงมันจะเยอะขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ ก็เรามีการปรับประมาณการกำไรลงประมาณ 27%นะครับในปี 2022-2023 นะครับเพื่อสะท้อนตัวขาดทุนที่มากขึ้นจากธุรกิจใหม่ แล้วก็ตัว capacity ที่ delay ไปแล้วก็ขยายน้อยลงนะครับตอนนี้ภาพใหญ่อัปเดตนิดหนึ่งคิดว่า เรื่องของ shortage ของชิปเนี่ย น่าจะยังต่อเนื่องนะครับ
อืม
แล้วก็ geopolitical risk เนี่ยอาจจะส่งผลดีต่อบางอย่าง แล้วก็ส่งผลเสียต่อบางอย่างนะครับ เพราะว่าทางรัสเซียกับยูเครนเนี่ย
เช่น
มีการผลิตพวกโลหะบางอย่างที่ใช้ในพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วย แล้วก็ใช้ในพวก end product ด้วยนะครับ อย่างพาลาเดียมเนี่ยรัสเซียผลิตเยอะนะครับ ซึ่งพาลาเดียมเนี่ยใช้ในท่อไอเสียรถนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าขาดได้ตรงนี้ไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ production ของรถน้อยลงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง หรือว่ามีผลิตพวก chemical ต่างๆ ที่ใช้ในโรงงานผลิตชิปนะครับ ซึ่งถ้ารัสเซียโดนแบนส่งออกเนี่ยไอ้ chemical ตัวนี้ขาดหายไปการผลิตชิปก็จะทำได้น้อยลงนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ตัว chip shortage เนี่ยมันอาจจะยิงยาวต่อไปนะครับ ซึ่ง ตรงนี้อาจจะส่งผลดีต่อผู้ผลิตชิปในแง่ของราคา แต่ในแง่ของ output ก็อาจจะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เรื่องของ Impact เนี่ยยัง mix อยู่นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ เรา downgrade ลงเป็น neutral ปรับ target price ส่งเป็น 50 บาท ครับผม
โอเคได้ครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางทันมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาต่อกันสำหรับพี่โจสำหรับตัว Origin นะครับสวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับก็เมื่อวานนี้บริษัทมีแถลง Business Plan นะครับปี 2022 ถึง 25 นะครับก็เราก็มีมุมมอง positive นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มาในธีม Multiverse เลยนะครับก็คือเป็นพหุจักรวาลบริษัทก็พยายามอธิบายว่าแต่ละบริษัทก็จะมีจักรวาลเป็นของตัวเองนะครับซึ่งในมุมของ Origin เองเนี่ยก็จะมีจักรวาลของเขาแล้วก็บริษัทย่อยของเขาเนี่ยก็เป็นดวงดาว นะครับที่อยู่ในจักรวาลก็เห็นภาพชัดแหละนะครับว่ามันเป็นการ present ในมุมของการที่จะยกระดับบริษัทเนี่ยขึ้นเป็น holding company แล้วก็จะมีบริษัทย่อยๆเนี่ยเป็นตัวสร้างกำไรแล้วก็ตัว value ส่วนเพิ่มนะครับซึ่งในส่วนของ key highlight เนี่ยที่เราสรุปมามี 3 ประเด็น ประเด็นที่ 1 ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่าบริษัทตั้งเป้า สำหรับ Group Market Cap นะครับภายในปี 2025 เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 100,000 ล้านบาท จากปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเราดูเนี่ย listed มีอยู่ 2 บริษัทก็คือ Origin กับ Britannia นะครับ Origin 30,000 Britannia 10,000 นะครับรวมกันก็มีอยู่ 40,000 จะขึ้นเป็น 100,000 ก็คืออีก 1.5 เท่า ภายใน 3 ปีข้างหน้านะครับโดยธีมก็คือว่าจะมีการปั้นบริษัทลูกที่มีศักยภาพนะครับในการสร้างกำไรแล้วก็ value เนี่ยแล้วก็มีการ IPO นะครับโดยการปั้นเนี่ยก็จะมีทั้งในเรื่องของการทำ JV ซึ่งจะเป็นการ enhance ในมุมของ return ให้กับตัวบริษัท แล้วก็มีการพูดถึง REIT ค่อนข้างเยอะนะครับก็จะมีการขาย asset เข้า REIT ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่ามันมีdetail อะไรบ้าง อันนี้คือเรื่องที่1นะครับก็รูปที่บอมโชว์อยู่ก็ค่อนข้างชัดว่าจักรวาลเขาก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเรื่องที่2เนี่ย ในการ IPO ก็คือ unlock value เนี่ยปีที่แล้วก็ ทำไปได้ละ Britannia นะครับปีนี้ก็จะมีการทำ IPO อย่างน้อย 1 บริษัทก็คือ Primo Service Solution ก็เป็น Property Service Provider นะครับแล้วก็จะมีอีกบริษัทหนึ่งก็คือ One Origin ซึ่งก็เป็น Business Arm ในมุมของการทำ Hospitality แล้วก็ Commercial Property ในส่วนของตัวบริษัทนะครับซึ่ง Primo ปีนี้แน่ๆ ส่วน One Origin เนี่ยอาจจะเป็นช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้าก็รอดูสถานการณ์ก่อนนะครับแล้วก็ยังมีใน Pipeline อีก 5 บริษัทเป็นอย่างน้อยนะครับที่กำลังปั้นอยู่ทั้งในส่วนของ Alpha นะครับที่ทำ Warehouse ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นตัวถัดไปนะครับมี Healthcare นะครับOrigin Healthcare มี Thai Leaf ที่ถ้าเกิดจำกันได้แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องกัญชง มี Asset Management นะครับแล้วก็มีประกัน ซึ่งประกันตรงนี้เนี่ยเพิ่งได้ license ของ Life Insurance มาจากเดิมที่มี Non Life อยู่แล้วนะครับก็จะมีการขยายไปทั้งตัว Property Related แล้วก็ Non Property Related นะครับซึ่งการ IPO มัน unlock value ได้ยังไงนะครับก็มีการยกตัวอย่างว่าในส่วน Britannia เองจริงๆเราไปดูงบเราก็จะเห็นนะครับว่าตั้งมาแค่ 4 ปีเอง ตอนตั้งตอนแรกก็เริ่มต้นใส่เงินไปประมาณสัก 400 ล้านนะครับปัจจุบันนี้ก็ ใช้ความสามารถในการพัฒนาของ Origin แล้วก็ตัวตลาดบ้านแนวราบที่มันโตขึ้นเยอะเนี่ยก็ทำให้ Market Cap ตอนนี้หมื่นล้านแล้วอย่างที่บอกไปเพราะฉะนั้นมันหมุนเร็วมากนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่2ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะ IPO อะไรยังไงซึ่งถ้าเกิดกลับไปดูรูปเนี่ยรูป3รูป4รูป2รูป3รูป4เนี่ยจะเห็นว่ามันมีรายชื่อของ FA แล้วก็ Underwriter เรียบร้อยแล้วสำหรับดีลพวกนี้นะครับก็ Primo ก็จะเป็นตัว Asia Plus นะครับตัว One Origin ก็จะมีตัว SCB นะครับแล้วก็เป็นตัวของ Alpha ก็จะเป็นกลุ่ม K Bank K Group เรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องของ Business Plan ในปีนี้นะครับก็ตั้งเป้าที่จะทำ New High ในทุกๆ Key Earning Driver เลยนะครับสำหรับในส่วนของที่สำคัญที่สุดคือเป้า O เนี่ยตั้งเป้าโต 61% เป็น 26,000 ล้านนะครับโดยก็รายได้เนี่ยถ้าเกิดดูเฉพาะตัว Origin กับ Britannia ซึ่งไม่ได้อยู่ Under JV เนี่ยก็จะมี 17,500 โต 10% นะครับแล้วก็การที่จะได้พวกนี้เนี่ยก็ต้องมีการโตของ Pre-sale เนี่ย 16% เป็น 35,000 ล้านนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็ derive ไปกลับมาเนี่ยต้องเปิดโครงการใหม่ 30 โครงการนะเรานับทองหล่อรวมกันแล้วกันนะครับมูลค่า 42,000 ล้านโต 137% year on year นะครับก็มีพอร์ตทั้ง short term และ long term ก็จะมีคอนโดเยอะนิดนึงคอนโดประมาณสัก2ใน3ซึ่งยังไม่รับรู้รายได้ในปีนี้ก็จะเริ่มปีหน้าเป็นต้นไปนะครับก็ มีแผนที่ค่อนข้างชัดนะครับโดยไฮไลท์ในปีนี้ก็คือจะเป็นเรื่องทองหล่อนะครับที่ตอนนั้นเขาซื้อที่จากคุณตันมาก็แบ่งเป็น2เฟสเฟสละหมื่นกว่าล้านเนี่ยปีนี้จะโอนละ นะครับสำหรับตัวที่พัฒนาไปสัก 2-3 ปีที่แล้วแล้วก็จะมีการขายโครงการใหม่ที่ติดกันนะครับก็คือทองหล่อเวิลด์นะครับเพิ่มเติมมาเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ทองหล่อก็จะเป็นตัว key highlight นั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย ในส่วนของ มุมมองของเราก็เป็นมุมมองเชิงบวกนะครับแล้วก็คิดว่าเป้าเนี่ยมันไม่ง่ายหรอกสำหรับในส่วนของตัวแสนล้านแต่ว่าไอการที่เขา active แล้วก็มีทำให้เราเห็นว่าเขามีความพยายามในการที่จะทำเรื่องพวกนี้ อย่างน้อยมันก็ต้องปั้นกำไรให้มันโตจากปัจจุบันนี้อย่างต่อเนื่องเพราะว่ามันมี new business ใหม่เข้ามาสมมติว่ามี10อัน success สัก5อันมันก็เป็นส่วนเพิ่มแล้วนะครับแล้วก็จะเพิ่ม value ให้กับทางบริษัทอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังคงชอบบริษัทอยู่เราคิดว่า ด้วยพัฒนาการของแต่ละ business ที่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็จะมีโอกาสที่จะทำให้ตลาดนะคะเราแล้วก็ตลาดมีการปรับ earnings แล้วก็ valuation เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับผมครับปัจจุบันก็เป็น outperform นะครับ target price ยังอยู่ที่ 13.40 บาทครับ
ครับพี่โจครับผมถามนิดนึงครับแล้ว ในฝั่งของเอางี้ก่อนคือในระยะสั้นๆเนี่ยนะครับอยากให้พี่โจลองแยกเพราะตอนนี้ Origin เหมือนพยายามจะเล่นทั้ง Financial Engineering นะครับเล่นทั้งมี Story Play แล้วก็ Fundamental ที่มันโตไปด้วยเนี่ย มีนาคมเมษายนรวมไปถึงไตรมาส2เอาง่ายๆคือ1เดือนมีนาแล้วก็ทั้งไตรมาส2เนี่ยถ้าคนถือ Origin ตอนนี้คาดหวังอะไรได้บ้างครับ
ครับ ก็โหมีเยอะมากเลยอ่ะคือระหว่างตลอดปีเขาก็จะมีการปล่อย
อา
ในเรื่องของพัฒนาการใหม่ๆขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอย่างตอนนี้ก็คือเปิดโครงการใหม่นะครับ Pre-sale year to date 2 เดือนได้มา 6,000 แล้วนะครับจากเป้าทั้งปีที่เมื่อกี้บอกว่าจะเป็น 35,000 ล้านเนี่ยมันก็คือยัง on track และทุกโครงการขายดีนะครับก็ถือว่า
โอ้โฮ เออ
ทำได้ดีเพราะว่า product เขาถ้ามีเวลาเรามาคุยกันเนี่ยก็จะรู้ว่ามัน differentiate มันต่างจากคนอื่นแล้วมันมีจุดขายที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
เดือนนี้เองนอกจากการเปิดโครงการใหม่ต่อเนื่องแล้วก็ จะมีในเรื่องของตัวการทำ JV ออกมานะครับ JV ในที่นี้ก็คือตั้งเป้าทั้งในส่วนของ
อืม อืม
low rise เองแล้วก็ตัวคอนโดนะครับจริงๆเปิดโครงการใหม่มันมี
ครับผม
detail ที่หลากหลายนะอาจจะมีตัวที่มันเป็น mixed use นะครับตัวที่มันเป็นจังหวัดอื่นที่เพิ่มเติมตัวที่เป็นคอนเซปต์ใหม่แต่มันจะมี JV ซึ่งมันมี JV แนวราบนะครับ JV แนวราบซึ่งไม่ค่อยเกิดขึ้นในเมืองไทยแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทางญี่ปุ่นเองเนี่ยด้วยตลาดคอนโดที่ซบแต่ว่าเงินเขาก็ยังคงเยอะอยู่เนี่ยเขาก็จะเริ่มหันมาพิจารณาในการทำ JV โครงการแนวราบนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย Origin ก็เป็นหนึ่งในคนที่มี partner ต่างชาติหลากหลายรวมถึงญี่ปุ่นซึ่งก็เป็นโนมุระแล้วก็อีกหลายๆเจ้าเนี่ย ก็จะมีการตกลงในเรื่องของการทำเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมานะครับเพราะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพัฒนาการที่ เกิดขึ้นในระยะสั้นตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่อง progress ที่เชื่อว่าในส่วนของ Primo ที่เขาจะมีการ ตั้งเป้า IPO ในปีนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของรายละเอียดของ
อืม
New Business ที่เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะไม่ได้ภายในเดือนนี้เดือนหน้าอะไรทำนองนี้มันอาจจะมีใน step ถัดไปใน Q2 ไปปลายต่อ Q3 ก็จะมีการออก P-Coin นะครับขึ้นมาสร้างเขาเรียกเป็น
ครับ อืม
utility token ในการที่จะรวม
ครับ
ecosystem ของตัวพวกนี้เข้ามานะครับมีการเปิดในแง่ของตัว Alpha ที่เป็นโรง warehouse นะครับในช่วงของปลาย
อืม
เดือนมิถุนายนนะครับก็จะเป็นตัวแรกแล้วก็ช่วงปลายปีมันก็จะพร้อมในการที่จะทำ breed นะเพราะมันจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่อันนี้แค่เรารู้นะออกมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามันยังมีสิ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่
อา <chuckles>
เป็นเมกะโปรเจกต์ที่เขาเตรียมไว้ที่จะเปิดเผยภายใน quarter หนึ่งซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็ยังไม่ได้บอกเราครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเค